เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่จะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่าย แบบที่ไม่จ่ายไม่ได้แล้วเรื่องของการงานช่วงนี้การทำงานของคุณก็ยังต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก หากทนได้ความสำเร็จก็จะรอคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีปัญหาที่ซึมลึกในใจควรแก้ไขด่วน ส่วนคนโสด หากคิดจะมีความรักในช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆ และค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ไปทีละนิด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะมีรายได้พิเศษเข้ามา หากคุณวางแผนการเงิน เก็บเงินให้ดีก็จะมีโอกาสเก็บเงินได้เป็นถุงเป็นถัง เรื่องของการงานต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานอย่างหนัก เพราะการงานมีการแข่งขันกันสูง แถมคุณต้องเจอโจทย์ยากเป็นประจำประจำอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็จะเบื่อกันบ้าง เพราะนิสัยที่แตกต่างกัน แต่ยังไงก็ยังไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดแม้ว่าจะอยากมีคู่ แต่ดวงของคุณก็ยังไม่เอื้ออำนวยให้พบรักในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ควรทำการค้าขาย ทำธุรกิจ ยอดขายค่อนข้างสวิงไม่นิ่ง ควรสำรองเงินไว้บ้าง ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เรื่องของการงาน อุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณกังวลใจ แบบชนิดที่เก็บไปฝัน กำลังจะดีขึ้น แต่ก็ต้องอดทนรอสักนิด เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิม แต่คุณและคนรักค่อนข้างจะปากหนัก ไม่ยอมบอกรักกันเสียที ส่วนคนโสด มีโอกาสจะได้พบเจอคนดีๆในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ควรระวังเรื่องรายจ่ายสักหน่อย เพราะรายได้เท่าเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น เรื่องของการงาน มีเรื่องที่จะต้องทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ แนะนำให้คุณไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาตเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีคุณก็นึกออกนอกลู่นอกทาง ในบางครั้ง ซึ่งจะเป็นเพียงแค่ความคิด แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะพบรักแท้ในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีโอกาสจะมีรายได้มาจากความอุตสาหะหมั่นเพียรของคุณเอง ส่วนรายได้ที่มาจากทางอื่นช่วงนี้ยังต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อาจจะเหนื่อยใจเรื่องของคนรอบข้างบ้างเล็กน้อย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังคงมั่นคงและแน่นแฟ้น แม้ว่าจะนานสักเท่าไหร่ก็ยังเหมือนเดิม ส่วนคนโสดอยากจะมีความรัก แต่เวลามีคนเข้ามารักจริงๆ คุณก็วิ่งหนี สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน ยังไม่ควรรีบใช้เงิน เพราะอีกไม่ช้าก็จะมีรายจ่ายเข้ามาอย่างแน่นอน เรื่องของการงานช่วงนี้ การงานยังสามารถดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องอดทนเข้าไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อยู่ระหว่างคนภายนอกจะพยายามเข้ามาแทรกระหว่างคุณกับคนรัก ส่วนคนโสดช่วงนี้ก็ยังโสดต่อไป หากมีคู่ชีวิตก็จะวุ่นวายไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นโสดช่วงนี้จะดีกว่า สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ เรื่องของการงานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรับผิดชอบ แต่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะไม่มีคนคอย support หรือคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ อยากจะทำอะไรก็ต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักจะพัฒนามากขึ้นตามกาลเวลา ส่วนคนโสดอยู่ๆก็มีคนเข้ามารัก แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรักเขาหรือเปล่า หรือจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่า ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ